ครับผมเรามาดูกันตัวนี้เป็น ปั๊มระบบ ช่วยเพิ่มน้ำมันตรงที่เรา จะเอาไปเวลาน้ำมันหมดเอาไว้ไล่ลมนะครับ ตัวนี้เขาเรียกปั๊มแยกนะครับ นี่เราก็ทำการถอดเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องน้ำมันรั่วไหล เราก็จะถอดให้เพื่อนๆดูว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ มันเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เราก็ กำลังถอดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะก็จะรับชมพร้อมไปพร้อมๆกัน ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไร นี่เราก็ดึงขึ้นมา นี่ไง นะครับ ตัวนี้คือมันขาดนะครับ จริงๆตัวนี้มันจะติดกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เวลาเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนจากทางด้านนี้ แต่ตัวนี้มันใช้งานไม่ได้ อันนี้ก็มีระบบวาล์วเอาไว้ดักน้ำมัน เพื่อ จะเอาไว้ ตุนน้ำมัน หรือกักเก็บน้ำมันเพื่อไม่ให้น้ำมันไหลกลับทางที่เดิมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะเปลี่ยนใหม่ทั้งลูกนะครับ เพราะตัวนี้ ซื้อยกลูกคุ้มกว่า ไม่ต้องมัวมาซ่อมแล้วครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้มันเป็น หกหกหนึ่งศูนย์ แท้นะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อใหม่ ก็จะมีหลายรุ่น จริงๆแล้วมันใส่กันได้หมดนะครับ แต่ได้หลายรุ่นเนาะ ตัวนี้ถ้าเป็นปั๊มแบบนี้ โอเคนะครับ สวัสดีครับที่รับชม